สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีกับช่องเที่ยวทั่วไทยสไตล์น้องนะคะ ในคลิปนี้นะคะน้องก็ยังอยู่ที่เขาค้ออยู่เช่นเดิม กับทริปนอนเขาค้อคืนเดียวเที่ยวอะไรยังไงให้คุ้มนะคะ ซึ่ง อี พี นี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวน้ำตกจ้า ฮันแน่ น้องเชื่อเลยนะคะว่าหลายๆคนไม่ทราบว่าเขาค้อก็มีน้ำตกนะ น้ำตกศรีดิษฐ์นั่นเองค่ะ น้องอ่านออกเสียงถูกป่ะไม่รู้นะคะ เอาเป็นว่าน้ำตกเนี้ยนะคะ น้องเห็นตอนที่น้องขับรถออกจากลานกลางเต็นท์ไปรษณีย์เพื่อจะไปทุ่งกังหันลมค่ะ คือระหว่างเนี้ยที่น้องขับไปอ่ะ น้องก็เห็นซ้ายมือเขียนว่าทางแยกไปน้ำตกนะจ๊ะ ขับรถไปแค่ประมาณ สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวน้องจะรีวิวเส้นทางและบรรยากาศน้ำตกให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ว่ามันจะสวยคุ้มค่ากับเราจะต้องขับรถแวะไปหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ อย่างตอนนี้นะคะ น้องใส่เกียร์ต่ำค่ะ ตอนนี้นะน้องกำลังแบบขับรถไปเที่ยวน้ำตกศรีดิษฐ์นะคะ คือน้องมาเขาค้อตั้งหลายรอบอะน้องยังไม่เคยไปเที่ยวเลย อันนี้น้องใส่เกียร์ต่ำอยู่นะคะ แล้วน้องก็ปล่อยรถไหลอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ได้เหยียบเบรกไม่ได้เหยียบคันเร่ง อันนี้น้องกลับไปใส่เกียร์ปกติค่ะ ตรงนี้ความชัน โอเคชันนิดเดียวค่ะ น้องก็ใส่เกียร์ B แล้วก็เหยียบเบรกช่วยนิดนึง อันนี้น้องไม่ได้เปลี่ยนเกียร์นะคะ ใส่เกียร์ D อันนี้อะไรเอ่ย แทนรักทะเลหมอกค่ะ โอ้ คนนอนเยอะนะคะเนี่ย แทนรักทะเลหมอก มีร้านกาแฟด้วยค่ะ เออวิวก็สวยนะ แทนรักทะเลหมอก อันนี้น้องใส่เกียร์ต่ำแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ขยับมันเลยนะคะ เกียร์ B อันนี้ต้องเหยียบเบรกช่วยค่ะ อันนี้เหยียบเบรกช่วย ไม่งั้นถ้าถ้าปล่อยรถไหลอย่างเดียวไม่เหยียบเบรกช่วยนี่เอาไม่ไหวค่ะ บางทีเราเราตีโค้งไม่ทัน อันนี้ปล่อยไหลค่ะ อันนี้เหยียบเบรกช่วย เออสวยเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้น้องกลับไปใส่เกียร์ดีปกติแล้วค่ะ อ๋อ มันก็เหมือนกับมองคนละฝั่ง เมื่อคืนน้องนอนจากฝั่งนั้นมองมาฝั่งนี้นะคะ ก็แค่นอนฝั่งนี้มองไปฝั่งนั้นก็แค่นั้นเอง แต่มันก็มีความสวย อันนี้โอ้โหลาดชัน น้องกลับลงไปใส่เกียร์ B ค่ะ นี่เขาเขียนป้ายเลยนะคะ ใช้เกียร์ต่ำ อันนี้น้องปล่อยรถไหลค่ะ ไหล ไหลอย่างเดียวเลยค่ะ เขาบอกให้ขับไม่เกินสามสิบ อันนี้เหยียบเบรกค่ะ อันนี้เหยียบเบรก เขาบอกให้ขับไม่เกินสามสิบนะคะ โอเค แต่น้องก็ทะลุไปสี่สิบเหมือนกันแหละ ข้าวตรงนั้นค่ะ อันนี้ตอนนี้ความเร็วน้องอยู่ที่ยี่สิบเองค่ะ เพราะว่าโค้งตรงนี้คือมันลงมาเร็วมาก เร็วแล้วก็ต้องตีโค้งด้วย อันนี้น้องเลี้ยงความเร็วมาที่ยี่สิบ รอบเครื่องยนต์น้องอยู่ที่สองพันค่ะตอนนี้ อ่า กลับมาที่เกียร์ดีค่ะ อันนี้แปลงสตรอเบอรี่นะคะเนี่ย อันนี้ที่พักที่ไหนเอ่ย อ๋อ พูดต่อ น้ำตกศรีดิษฐ์ คือมาหลายหนนะ ยังไม่เคยไปเลย เห็นคนอื่นเขาถ่ายรูปกัน เออ ก็สวยดีอ่ะ อันนี้น้องมันชันนะ แต่น้องไม่ได้ใส่เกียร์ต่ำค่ะ เพราะว่าน้องเห็นทางลาดระยะยาวไปแล้วมันไม่น่ากลัว น้องรู้ว่ามันจะตรงไปอะค่ะ น้องก็เลยปล่อยรถไหลอย่างเดียวเลย อันนี้คือยังไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะ เพราะว่าแรงรถไหลมาจากเนินเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ โอเค เหยียบคันเร่งแล้วค่ะตอนนี้ มันก็ ยังไงดีอะ บางทีอะ เนินที่เราเห็นว่าข้างหน้าทางมันตรง หรือว่าข้างหน้ามันขึ้นเนินอีกครั้งหนึ่งอะ บางทีน้องก็ไม่ได้ใส่เกียร์ต่ำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นทางลาดลง แล้วน้องไม่รู้เลยว่าข้างหน้ามันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มันจะขึ้นหรือมันจะลงอีกอะ อันนั้นน่ะน้องจะใส่เกียร์ต่ำไว้เลย เพื่อความไม่ประมาทนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่เกียร์ดีปกติรถมันไหลเร็ว ไหลเร็วเราก็ต้องเหยียบเบรกเยอะถูกไหมคะ เดี๋ยวพอเบรกไหม้ ถ้าเราไม่เหยียบเบรกรถมันก็ไหลเร็วเกิน เกินกว่าเราที่เราจะควบคุมไหวว่าเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบนี้ค่ะ มันก็จะอันตรายนะคะ อ๋อ อันนี้ที่พักเต็มเลยค่ะ แต่ตรงนี้วิวเริ่มไม่ค่อยสวยแล้วนะคะ น้องว่าวิวแถวนี้เริ่มไม่ค่อยสวยแล้วแหละ อู้ข้าว ข้าวเหลืองแล้วค่ะ เดือนตุลาคมนะคะ แถวนี้น้องว่าไม่ค่อยสวยแล้วอะ ต่ำแล้วค่ะ มองไม่เห็น มองไม่เห็นอะไรแล้วอะ วิวไม่สวยแล้วค่ะ
อีกสองร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
อ๋อเขามีค่าบริการด้วย
ละยี่สิบรถคันละสามสิบ
เป็นห้าสิบเนาะ พี่
จ่ายแต่ค่ารถก่อนครับ ตรงนี้บุคคลต้องไปจ่ายตรงเต็นท์เขียวยี่สิบบาท
อ๋อเหรอ
ครับ
พี่มันน้ำตกนี่มันต้องเดินเข้าไปเหรอคะ
สองร้อยเมตรครับ
อันตรายไหมคะ
ไม่ไม่อันตรายครับเดิน
ไปไปคนเดียวก็ได้ใช่ไหมอะ
ได้
ถึงแล้วค่ะน้ำตกศรีดิษฐ์นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เดินเข้าไปนะคะ จ่ายค่าธรรมเนียม รถยนต์สามสิบบาท แล้วก็ค่าบุคคลที่เข้าอีกยี่สิบบาทต่อหัวนะคะ นักเลงเจ้าถิ่น โอ้อาหารการกินเยอะมากเลยค่ะ คือร้านส้มตำร้านไข่ปิ้ง เสื้อผ้าของฝาก อะโวคาโด เยอะมาก หลายร้านเลยค่ะ โอ้โห นี่บูธเจ็ดเจ็ดสิบบาทเอง ซื้อมาเมื่อกี้นี่เองค่ะ <laughs> น้องเพิ่งซื้อมาเมื่อสักครู่โลละแปดสิบ มาเจอตรงนี้เจ็ดสิบเซ็งเลยอ่ะ โอ้ย เสียดาย คือแบบว่าเดินยังไม่ทันเหนื่อยเลยนะคะ ถึงน้ำตกแล้ว ตอนแรกน้องนึกว่าแบบให้ยืนดูน้ำตกบนระเบียงนะคะ แต่เขาบอกว่าไต่ลงเดินลงไปข้างในได้นะคะ น้องกำลังเดินลงไปข้างใน ไปดูข้างล่างนะคะ จะสวยก็ยืนดูอยู่ที่ระเบียง อ๋อ แต่สวยนะเวลาถ่ายรูปอะค่ะ เพราะว่าแบบมันเป็นชั้นๆแบบนั้นเลยอะสวยสวยถ้าถ่ายรูปนะ สวยเลยแหละ เสียงน้ำตกแบบกระหึ่มมาก ไม่รู้ว่าเสียงน้องจะเข้าไปในเครื่องหรือเปล่านะ โอ้แต่สวย อุ้ยตกใจหมดเลย นี่นึกว่าใจเห็น ตกใจคุณแม่ตกใจค่ะ สวย ชอบค่ะ ชอบมาก ตอนแรกนะคะ น้องนี่ทำใจเลยค่ะ ว่าจะต้องเดินไกลขนาดไหนนะคะ ถึงจะถึงน้ำตก ปรากฏว่าเดินเข้ามานิดเดียวยังไม่ทันเหนื่อยเลยนะคะ ก็ถึงน้ำตกแล้วหนำซ้ำไม่เปลี่ยวด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาคนเดียวก็สามารถที่จะเที่ยวได้เช่นกันค่ะ สำหรับใครที่มาเที่ยวเขาค้ออย่าลืมบรรจุโปรแกรมการเที่ยวน้ำตกศรีดิษฐ์ลงไปในโปรแกรมด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้เวลากับจุดนี้นะคะ ทั้งขับรถเข้ามานะคะ การเดินเข้าไปแล้วก็การถ่ายรูป น้องว่านะประมาณสัก สี่สิบ นาทีถึง ห้าสิบ นาทีก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะมาเที่ยวเขาค้ออย่าลืมน้ำตกศรีดิษฐ์นะ
Da.
ใน อี พี นี้นะคะ น้องขอจบแต่เพียงตรงนี้นะคะ อี พี ถัดไปเดี๋ยวน้องจะพาไปเที่ยวทุ่งไฮเดรนเยียเขาค้อค่ะ สวยงาม ทางขึ้นก็แอบชันเหมือนกันนะคะ ไปดูรีวิวกันที่ อี พี หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ bye bye ค่ะฮันแน่อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องนะคะ bye bye จริงๆแล้วค่ะ